ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูการเพาะเมล็ดทุเรียนป่ากันนะครับ นี่เป็นชุดกอครับที่เพาะไว้ประมาณ สิบห้าวันแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มแตกหน่อกันบ้างแล้วนะครับ นี่ ครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ก่อนจะขึ้นหน่อครับ เนี่ยครับจะมีรอยราวๆแบบนี้นะครับ เรา แกะดูครับ นี่ครับจะเป็นตาหน่อของเขา นี่ครับเมล็ด ดูนะครับสังเกตดู กวางไหนเป็นรากกวางไหนเป็น ตาหนอนะครับและนี่เมล็ดนี้ สังเกตเนี่ยครับจะเป็นรอยแบบนี้เป็นรอยที่ เป็นขุยมันติดนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ กวางนี้นะครับที่เป็นรอยขุยติดแบบนี้ขาวๆแบบนี้ครับจะเป็นกวางรากนะครับ ทุกเมล็ด ฝั่งนี้จะเป็นกวางรากครับ วิธีกวางครับเราก็ใช้นิ้วแกะนิดเดียว ตั้งไว้แบบนี้ครับ ไม่ต้องกวางลึกนะครับ ตั้งไว้แบบนี้ แล้วก็ นี่เมล็ดนะครับเมล็ดแบบนี้เมล็ดแบบ ซีกเดียวนะครับแบบแบบนี้ เนี่ยครับเห็นไหมสังเกตไหมครับ ตรงนี้จะเป็นรอยขุยเก่าๆฝั่งนี้นะครับ จะเป็นกวางรากนะครับ เนี่ยฝั่งโนจะเป็นรอย คิ้วๆแบบนี้นะครับ เนี่ย กับ เราฝังนิดเดียวครับ ตั้งไว้แบบนี้ แล้วก็นี่สำหรับคนที่ไม่ได้ จำถุงรวมนะครับมาลงถุงแบบ ถุงละเมล็ดนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับนี่ก็เริ่มแตกกันมา พอสมควรนะครับ บางเม็ดที่มันไม่เปิดตาโนเราก็ช่วยแกะแกะให้นะครับเนี่ยครับ แกะเพื่อ จะได้งอกเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับตาโน เนี่ยครับ แกะนะครับแกะ ครับ นี่ครับแกะ นี่ครับแบบนี้ไม่กี่วันนะครับ จะโตเร็วมากครับ เนี่ยครับ ส่วนมากนะครับจะงอกทุกเม็ดนะครับ นี่ครับช่วยแกะ แกะแบบนี้จะขึ้นหน่อเร็วนะครับ นี่ครับ สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ตอนนี้ก็มาเข้ามาถึงปลายฤดูแล้วนะครับ สั่งกันมาได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับชุดนี้ แป๊บเดียวนะครับขึ้นเร็วมากครับ ดูนะครับเม็ด